อุปกรณ์เอามิ้นมีอะไรบ้างนะคะ
ก็จะมีกาบมะพร้าว
โอเค
กาบมะพร้าวสำหรับลน
อ๋อ โอเค แล้วอันนี้อะไรอะคะเนี่ย
อันนี้สวิงตักปลาจะ
อ๋อ <laughs> สวิงตักปลาไม่เกี่ยว แล้วจะทำอะไรคะเนี่ย อ๋อ จะเอาแบบ จะเอาไม้ใช่ไหม นี่กำลังจะงงว่า เอ๊ะ มันสอยๆ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ ดัก
ดักไว้
ดัก โอ้โห โอเคค่ะ ทุกคน ไปเตรียม standby standby Darling, carry thing for me. Stand. นำแสดงโดย อ้ายชาติคนเดิม <laughs> ทุกคน มาดามจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ปังนะ ลิขสิทธิ์เข้านะ ลิขสิทธิ์ใหญ่ด้วยนะเจ้าเนี้ย ไม่รู้ว่าจะพอจ่ายหรือเปล่าทุกคน อาจจะต้องควักเงินส่วนตัวนะทุกคน จ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ย แอบมาถ่ายเขาแล้วก็แบบว่า ยังไง ค่าตัวก็ไม่ได้จ่ายนะจ๊ะ อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม แต่ว่าผู้ติดตามไม่พร้อมทุกคน ไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ Come, come, come.
แค่ลูกดูยากนะ มาด้วยกัน
ไปเร็ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ครึกครื้นมากเลยทุกคนนี่ ดารารับเชิญเยอะมากเลย
7 เมตร
ทุกคน หลายช่องมากด้วยทุกคน ดารารับเชิญนี่ไม่อยากจะบอก นี่ทีมงานคุณภาพ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวสวนนำกันเด้อ ขุด 7 เมตรเคิ่งเด้
โอ้ย
ตอนนี้มันแล้งอยู่
แสดงก่อนนะ แต่ถ้า on air ก่อนเราก็จะค่อยจ่ายค่าตัวนะทุกคน
น้องผู้
ค่ะ
เมื่อกี้ผมพี่จอยไอ้นี่ ผมจุ่มน้ำปลาร้า
<laughs>
ฮามากอ่ะ กินส้มตำเสร็จไง แล้วพี่ก็โทรหาน้องโบไง
อ๋อ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
คุยกับน้องโบ
โอ้ เพลิน โอ้ my god.
อยู่จะลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
ก็ย่านสินคนเนี่ย
โอ้ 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 my god.
อุ้ย นู่นนู่นนู่น
โอ้ my god
มา พี่ถือให้
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พี่จอย
เอา มันสิสินเฮียน่ะนะ
เป็นห่วงพ่อใหญ่ไม่ใช่เหรอลูก
ป่ายางนี่ก็สวยนะ
สวยมาก นี่ไง ค่ะพี่ทอนค่ะ เดี๋ยวน้อง ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ บรรยากาศแบบ โอ้ my god
ควันอูฐวะ
บรรยากาศ my god
ครับพี่น้อง
บรรยากาศ my god
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวก็ตักไปตรงนู้นเลย
โอ้โห อยากให้เห็นหนูด้วยไหม
อันนี้อุปกรณ์ชัดมาก ถือให้ไหมมา
เผื่อได้
พี่ถือให้ มา
เผื่อได้ ได้แท้ๆ ล่ะ
กดเลยนะ
ต้องพูดอะไรก่อนไหม ขึ้นไปเลย
มาขึ้นมีมให้พี่น้อง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มาขึ้นมีมให้อัน
สวัสดี มาขึ้นมีมให้พี่น้องก่อน
เอามา
สวัสดีครับ อ้ายชาติคนเดิมครับผม มาขึ้นมีมให้มาดามเซาะกราวครับ <laughs> แขกรับเชิญครับ แขกรับเชิญ
เงียบดีตาได้ พูดได้นะ พูดได้ พูดได้ไม่เงียบ
สูงมากเลยทุกคน
ไม้จะถึงไหม
ถึงไหม เอาไม้ เอาไม้
ไม้ให้หน่อย
เอา มึง มา ผู้ยืนไม้ก็ได้
อัญเชิญไม้ก่อนนะคะทุกคน อัญเชิญไม้โดยพี่จอย เอ็ดเวิร์ดนะคะ โอ้ สูงมากเลยอ่ะ นู่นมองเห็นอยู่แบบไกลๆ ตรงนู้น เดี๋ยวซูมให้ดู
น้ำหวานเยอะมากเลยครับ
ว้าว
โอ้
สวยมาก วิวสวนยางสวยมาก
คลิปนี้ของมาดามเซาะกราวนี่ โอ้ แขกมีฮอดแขกรับเชิญ แขกรับเชิญคืออ้ายชาติ พุทโธ ธัมโม สังโฆ รับ รับ รับ
อยู่คนละมุมเลยแก ย่านมิ้มไล่กัด แม่นบ่พี่จอย
แม่น
แต่พี่ทอนอยู่ไกลกว่าหมู่
นู่น พี่เดียด้วย พี่เดีย
ทำไมอยู่ไกลจัง
ไปก่อนไง
ไปก่อน
นู่นมาแล้ว
มันไม่มาหรอก
คุณเฟรนก็อยากจอยด้วย มาดูเลย มาดู
คุณชาติเอามิ้มไหมวะ
แม่น แม่น แม่น
อันผู้ย่านมิ้มก็อยู่พู้น
อยู่ไกล
ถ้ามันไม่ได้มันต่อยผมแล้ว
อ๋อ มันเมาแล้วใช่ไหม เร็วมากเลย
อุ้ย แค่น้อยเดียวเพิ่นก็
แค่ประมาณ 2 นาทีได้อยู่นะ
เขาตัวเล็กไง
ปีนี้มีจักฮังหรอกก็เฮ้อ
รังนี้ 26 ครับ
26 26 งวดนี้
โอ้ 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 โอ้
ไปรับแล้วพี่
ไม้ยางจะไหนใหญ่หน่อย
จะรับเนี่ย โอ้ย มัน โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ โอ้ my god my god
เพิ่น
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ my god โอ้ โอ้ my god อุ๊ย จะเข้าไปไม่ได้นะ ฉันเข้าไปไม่ได้นะ โอเค เมื่อกี้ตกใจกำลังจะวิ่งใส่
มีใครจะมาจับไหม
โอ้ no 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 มันตื่นเต้นมาก
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
อ้อนน่ะจะไปจับ ไม่มีใครกล้า เดี๋ยวเพื่อนไปอีก โอเค
มา มันมาเลยชมพู่ไม่เป็นไรแล้ว
โอเคค่ะ
อยากให้ชมพู่
เออ อยากให้ชมพู่ผู้จับ
ใหญ่อยู่นะ มาไหม ตัดไหม
ไป ชมพู่เข้าไป
โอเคค่ะ น่าจะกล้า
เอา กล้า
โอ้ my god
เอาเลย ไม่กัด ไม่กัด ยืนให้กำลังใจมาดาม
ให้กำลังใจนะ
ไอ้ชาติต้องใช้แรงเยอะมาก
ใช้แรง อีกมือหนึ่งต้องจับด้วยนะ
อ๋อ ตัดแบบนี้เหรอ
นี่มาดามเซาะกราวกำลังจะตัด <laughs> มิ้มนะครับ โห ใจกล้ามากเลยครับ ขาดไหม
ไม่ขาด
ไม่ขาด เดี๋ยวตัดเอง
อ๋อ โอเค
เออ ขาดแล้ว ขาดแล้ว
โอ้ย มาได้แล้วอ่ะ โอ้ย เก่งจังเลย
โอ้โห อึ๊บ โอ้โห เก่ง เก่ง เก่ง
มากเลย อัญเชิญมาแล้วค่ะ
ดูกองเชียร์ครับ กองเชียร์
มงลง ให้กำลังใจเยอะมาก
มงลงอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โดนต่อยไหม
ไม่ ไม่โดน อย่าโดนเลย อย่าโดนเลย โอเคค่ะ
อ๋อ
ทุกคน น่าตื่นเต้นมากเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ Amazing สุดๆ นี่
ฮะ
ไม่คานแล้ว
ตลกว่ะพี่อ้อนเนี่ย
And then they just disappear.
ทำแต่ตาย
And, yeah.
บอกเพิ่น
I got stung by one the other day.
นี่ชิมชิมชิม
You มี beef ไหม
I want to try.
Beef ไม่ใช่ beef อ่ะ
อะไร
อุ้ยมันฉ่ำมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ นี่อะไร
Wild honey.
นี่อะไร
อะไร
ขอด้วย
อีเหรอ
ป้อนป้อนป้อน
ป้อนป้อนขอด้วยขอด้วยโอ้
เป็นอีอ่ะ
กำลัง
มีค่ะ
เป็นไงครับ อร่อยไหม
เอาชิมก่อน
Even better honey.
แซ่บแซ่บตัว
ตรงนี้มันไม่
มันเรียกอร่อยนะเขากินกัน
ไปกันใหญ่เลย
คำที่สอง
อร่อยไหมคะ
สักครั้ง
อร่อยไหม
ไม่หวาน
มาดามอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เงียบเงียบเงียบเถอะ
ขอเสียงแซ่บรวมๆกันหน่อยพร้อมๆกันหน่อย
ขอเสียงแซ่บรวมกันเลยนึง
แซ่บแซ่บ
แซ่บไม่พร้อมกันเลย เอาใหม่ได้ไหมหนึ่งสองสามแซ่บ
เอาอีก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 
หนึ่งสองสามแซ่บหลาย
มากเลยครับ หวาน
ขอก่อน
แบบเพิ่งเดือน500%นะครับ ไม่แบบไม่ได้โกหกเลยนะเนี่ย
เอาลงปุ๊บกินปั๊บเลย
โอ้
ไม่สนก็ไม่รู้จะพูดยังไงละตัวมันอยู่
ฉ่ำมาก
อันนี้ไม่มีตัวใช่ไหม
แล้วไอ้ที่เป็นรังๆกลืนไม่ได้เลยเหรอ
ดูดิดูดิดูดิ
อืม
อีกคำดิจบตรงฉ่ำๆเนี่ย
ตกเลยค่ะฉ่ำมากแบบฉ่ำมงลงฉ่ำมงลง อือหือ
我小
เจอกันไว้เจอกันอีกเหมือนกันเช่นกัน
อันนี้มันโรคอะไรอ่ะ ใครพอจะรู้จักไหมมะเขือไหมแต่ทำไมมันมีขนนะทุกคน